เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ตั้นมีส้อบนะตั้นจะไปทำบ่ายแล้วเนี่ยแล้วดูสิเนี่ยตาจะปิดอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ต้อง
ไม่ได
ว่ามัน มาดูอะไรเนี่ย อะไรคุณ
นั่นไหนบอกอ่านหนังสือโอ้ที่แท้ก็ไม่อ่าน โอ้ย นี่2 ทุ่มกว่าแล้วไปเตรียมเข้านอนแล้วไปกินนมแปรงฟันเตรียมเข้านอน
ไม่ ไม่อยากไปนอนไม่อยากไปนอน
ไปนอน
ไม่ เอา ไม่เอา
กัน
ไม่ เจ็บ
อ้าวเด็กๆทำอะไรกัน
พ่อดูดิหมีบาวดู
ฮะ
โอ้ยหมีบาวนั่งดูบ้างสิตัวก็ใหญ่โอ้
ตัวใหญ่โอ้ยโอ้ย
ย
ช่วยหมีบาวได้หมีบาวลุกไม่ไหว
โอ้ยโอ้
ช่วยหมีบาวด้วย
ย แล้วจะช่วยยังไงเนี่ยก็มีบาวนั่งทับอยู่เนี่ย
ดึงหมีบาวหน่อยเร็ว
โอ๊ย
เออ เออ
โอ๊ยนี่เนี่ยนั่งมาดูบ้างก็ได้นะเนี่ยขาจะหักแล้วตัวก็ใหญ่ๆไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย
บิ๊กเบิ้ม
น่าเล่นเกมใช่ไหม
ใช่
หยุดเล่นได้แล้ว
ค่ะ ไม่เอาอ่ะ
พากันไปนอนได้แล้ว
ไม่เอา
รีบไปนอนได้แล้ว
ไม่เอา
ทั้งสองคนเลยไปนอนได้แล้ว
ไม่เอา
ไปนอนเลยไป
ไป
ไม่เอา
เล่นเกม
เร็วแพ้ใหม่ก็พอแล้วไปพอแล้วเดี๋ยวตาจะเป็นหมีแพนด้านะได้ยินตามที่ข่าวเขาบอกไหมว่าคนที่นอนดึกแล้วมัวแต่เล่นเกมอ่ะตาจะกลายเป็นหมีแพนด้านะ
กลายเป็นหมีแพนด้านะ ฮะ
มีแพนด้า เดี๋ยวนะ มีแพนด้า
ไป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  ไปครับลุกเลยละไปอย่าดื้อ
มีแพนด้า โอ้อะไรอีกเนี่ย
ไปแพ้ใหม่ลุกเลยอย่าดื้อ
ไหนเมื่อกี้อ่านหนังสืออยู่โรงเรียนไม่ใช่เหรอไม่ได้เก็บได้ไงนะฮะ
โซนเราเล่นไงโอ้
ไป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 
ไป
มาเข้านอนได้แล้ว มาเอาโทรศัพท์มานี่นิวตัน
เอานี่วางโทรศัพท์ไปเลยทั้งสองคนนี้ไปเข้านอน
ไปไปมาด้วยกัน
ไปไปนอนได้แล้ว
ไปพรุ่งนี้มีสอบ
พรุ่งนี้สอบใช่เหรอสองคนนะฮะ
อ่ะไป อ่ะไป อ่ะพรุ่งนี้มีสอบไปขึ้นไปนอนกันเร็วไป
ไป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 
อ่ะไปนอนฝันดีนะโอเคไหม
โอเคไอ้มาที่บ้าน
งั้นเดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ออกอ่านหนังสือก่อนนะ
โอเค
ไปไปไปปิดไฟปิดไฟ
อ่ะปิดไฟ หลับแล้วนะ
เอาให้ไว้นอนดีๆลูกนอนดีๆเอานิต้านอนได้แล้ว
เอาทำไมนอนดีๆ
ครับมา
โอเคโอเคไปปิดไฟ พี่นุ่นอ่านหนังสือพี่นุ่นนะ
ค่ะ
ไปไป
เฮ้ย ไปแล้วเล่นเกมดีกว่า บ๊ายบาย บาย มาเร็วมาเร็ว
การนอนไม่หลับเลย
มากันเลยให้เราไม่หลับ
ขอบคุณจ้า
ไป มาเข้าเรียนยัง
แล้วยังไม่เข้าเลย
โอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ดูก่อนโหพี่นุ่นดูอย่างสบายใจเลย ว้าวพี่นุ่นกับมีบ้าไม่อยู่ Oh no! แบบนี้ดีเลยใช่ไหม
โอเค
ไม่ทำอะไร โอ้ทำไม
อะไร
ทำอะไรอยู่ อุ้ยอย่า ทำเรื่องข้าฟ้องแม่นะ เฮ้ย
อ้าวเด็กๆทำไมยังไม่นอนกันอีกอะฮะ
ว่าพี่จะกลัวสอบไม่ได้เจ้าเลยมาอ่านหนังสือ
ใช่
อ๋อดีมากตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะเด็ก
โอ้แล้วพี่ขอใช้เวลาอีก2 ชั่วโมงครับพ่อ
โอ้โห2 ชั่วโมงเลยเหรอ ไม่นานไปหน่อยเหรอ
ๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา2 ชั่วโมงเดี๋ยวตอน
พนักขอ 50 นาที
เช้าจะ ง่วงนอนนะไม่เอา
โอ้
50 นาทีเลยเหรอเนี่ย
พี่ขออ่านหนังสือหน่อยได้ไหม
เอาอีกครึ่งชั่วโมงนะเข้าใจไหม
ครับ
อย่านอนดึกไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะง่วงนอนเข้าใจไหม
ครับครับเข้าใจครับ
เข้าใจไหมครับ โอเคโอเคดีมากดีมาก
ไปไปไป
จังหวะดีที่โดนไม่อยู่
มาก็มาดิ
โอ้โหทำไมขี้โกงอ่ะ ทำไม
อะไร
อ่ะคือว่าถ้าเรื่องแบบนี้อ่ะมีพี่นุ่นกับหมีเบาอ่ะคงอาจจะจับได้แน่นอนว่าเราไม่ได้อ่านหนังสือทำไม
ใช่
ว่าเราควรทำยังไงดีอะทำไม
คิดก่อนนะ
ไม่คิดออกไหม เฮ้ยคิดออกแล้ว
อะไร
เราต้องหากลไกอันนึงอ่ะที่มาช่วยเราอะทำไม
เออ
เดี๋ยวพันไปหามาก่อนนะทำไม
โอเค
เดี๋ยวพันต้องดูก่อนว่าพุ่งกับหมีเบาอยู่ไหม ทำไม ทางสะดวก
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly, Shoe. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
มาดูดิ ดูดิ โห เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมโคตรเยอะเลยโคตรเยอะ
อ้าวเด็กๆทำไมจะไม่นอนกันอีกเลยครับ
ก็ว่ามันจะอ่านไม่เสร็จอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ยอ่านหนังสือไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ยโอ้
ขยันจังๆเลยเด็ก
ขยันมากๆเลยนะเนี่ยโหนั่งอ่านหนังสือได้ตั้งนานแน่
แต่ได้เวลานอนแล้วนะเข้าใจไหม
ครับ
เอองั้นเดี๋ยว
อย่านอนดึกมาก
อีกสักประมาณอีกสัก1 ชั่วโมงพอโอเคไหม แต่แล้วก็นอนนะ
ครับ
โอเคโอเค
อย่านอนดึกนะครับเข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสอบจะง่วงในห้องสอบเข้าใจไหมครับ
ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงนอนเลยนะ
ครับ
มีบาวง่วงนอนละ
ไปงั้นเดี๋ยวพี่นุ่นกับหมีบาวไปนอนก่อนนะ
บ๊ายบา
bye bye อย่านอนดึกนะเข้าใจไหม
ย ครับโอ้โหบ๊ายบาย
ไม่
เอ้ย ไม่หรอก โห
พี่ต้าทำก็นอนละไปนอนก่อนนะ
โอ้มาเลยไม่หรอก โอ้โหมามามาดีมาดีมาดีโห โหโหโห
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบนี้ทำยังไงดีเนี่ย โอ้โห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 เยอะเยอะเยอะเฮ้ยเอานะ ว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ6 โมงเช้าเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเหรอเนี่ยเราเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ ทำไงดีเนี่ย เฮ้ยแปลว่าหมีบอต้องรู้แน่นอนว่าเราอะไม่ได้อ่านหนังสือ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ยแล้วเราก็ทำไงเนี่ย แล้วเราสื่อเราไม่รู้เรื่องเลยเหรอ แล้วเราก็สอบไม่ได้แน่นอน เฮ้ยยังไงดีเนี่ย
เด็กๆตื่นนอนแล้วเหรอนิวตัน
ครับ
ฮะ ทำไมตาเป็นอย่างนั้นนะลูก ไม่ได้นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำอะไรอ่านหนังสือทั้งคืนเลยเหรอ แล้วนี่อะไรนี่ แน่ อะไร มาหลอกมีบาวนะว่าอ่านหนังสือทั้งคืน เล่นโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ต้องสอบด้วยใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
นี่จะทำได้ไหมเนี่ยอ่านหนังสือจบยังฮะ อ่านหนังสือจบยัง
เอาผมไม่อ่านหนังสือเลย
อ้าวสอบตกแน่อย่างนี้น่ะ
เอาไว้แล้ว
ไปไปไปขึ้นมา ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำไปไปโรงเรียน อะไรอะไรเนี่ยฮะมันหลอกหมีบาวได้ว่าอ่านหนังสือ ไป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  ถ้าไปมาตื่นได้แล้วลูก
โอเค
ไปไปไปอาบน้ำไปโรงเรียน ดูดิ คิดได้ยังไงเนี่ยโอ้โหสับซ้อนเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห แอบเล่นทั้งคืนเลยนะเนี่ย เอาไปไป ไปเปลี่ยนชุดไปโรงเรียน
เอ้าพ่อน้องเป็นไรเหรอ
น้องวันนี้หลับได้นอนดิทั้งคืนเลยอ่านหนังสือ ใช่ไหม
ใช่
อืม
โห นิวตันทำขนาดนี้เลยเหรอเน เนี่ย
ใช่
โห เดี๋ยวอ่านหนังสือทั้งคืนเลยเหรอ
ไม่ได้เล่นเกมทั้งคืน
ดูดิดูตานี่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 
โห ดูตาสิดูตาดำไปหมดแล้วเนี่ยโห เหมือนหมีแพนด้าเลยแหละนิวตัน เฮ้ยจริงนะพี่คิดว่าเหมือนหมีแพนด้าดีนะตั้น
วันนี้จะไปสอบไหวไหมเนี่ยฮะ
นั่นนะสิ
เจ้าหลิงหุ้ย ฮะ
เรารู้สึกปวดหัวจะนอนอ่ะ
ไม่ได
เดี๋ยววันนี้ตั้นมีส้อบนะตั้นจะไปทำบ่ายแล้วเนี่ยแล้วดูสิเนี่ยตาจะปิดอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ต้องมาหาวเลย
้ ไม่ได ไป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 เตรียมตัว
ไปไปเร็วไปไปเตรียมตัวเลย
ไม่เอาอ่ะก็จะนอน
โห
ไม่เอา
แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห มีกลไกลึกลับนะเราเนี่ย
จะนอนได้ไงวันนี้มีสอบไม่ใช่เหรอ
โห ดูเปิดประตูออกมาโทรศัพท์ก็จะขึ้นไปแบบนี้
ฮะ ลุกขึ้นมา
โห
ไม่เอาอ่ะจะนอน
กลไกสุดยอดไปเลยเนี่ย
ไม่เอา
เพื่อนๆก็ไม่ควรทำเหมือนนิวตันนะคะทำแบบนี้นะมันไม่ดีเลยเนี่ยเพื่อนๆไม่ควรทำแบบเหมือนนิวตันนะเพราะว่าคลิปนี้นะคะไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะคะทำมาเพื่อการแสดงนะและเพื่อนก็ไม่ควรทำเหมือนนิวตันนะคะที่เล่นเกมจนดึกดื่นเหมือนนิวตันนะนี่เดี๋ยวจะเป็นตาดำแล้วก็ง่วงนอนเหมือนนิวตันแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆไม่ควรทำเด็ดขาดนะและก็ไม่ควรทำแบบนี้ด้วยนะแบบนี้ไม่เอานะเราควรตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บายบาย
ย
ไปไปลุกขึ้น
เราขอ
ไปลุกขึ้นไป
ไป
นอน
อาบน้ำเลย
ไม่เอาอ่ะจะนอนไม่เอา
วันนี้มีสอบด้วยอยากเรียนซ้ำๆใช่ไหม
ไม่ต้องนอนวันนี้มีสอบไปเลย
ไป
ไม่เอาอ่ะ
ไปเลยลุกขึ้น
ไป ลุกขึ้น
ไม่เอา
ไปไปไปลุกขึ้นไป มาลุกมา
โอ้ โอ้
เพื่อนๆไม่ควรทำแบบนี้นะคะไม่เอาไม่เอานะ